สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวนิสา ครัวง่ายๆ ตามใจปากเช่นเคย วันนี้ตรงกับวันสงกรานต์ ในช่วงสงกรานต์ทุกๆคนก็จะกลับบ้าน ไปเยี่ยมเยียน ครอบครัว พี่น้อง พ่อแม่ พบปะทานอาหารร่วมกัน เป็นบรรยากาศอบอุ่นที่จะเกิดขึ้นแค่ปีละ1ครั้ง วันนี้นิสาจึงขอนำเสนอเมนูต้อนรับสงกรานต์ที่คนทางเหนือเขาจะนิยมทำกัน คือแกงขนุน เพราะเชื่อว่าชื่อเป็นมงคล มาค่ะมาทำแกงขนุนกัน ก่อนอื่นมาดูเครื่องปรุงส่วนผสมก่อนนะคะ เครื่องปรุงหลักของเรานะคะ ขนุนอ่อน1ลูกค่ะ ซี่โครงหมู 250 กรัม มะเขือส้ม ใบชะพลู ชะอม และก็ผักชีฝรั่งค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกแห้ง หอมกระเทียม กะปินะคะ ก่อนอื่นเรานำขนุนมาหั่น เป็นชิ้นพอคำ แล้วก็แช่น้ำเกลือผสมน้ำส้มนะคะ เพื่อที่ว่ายางจะได้ไม่เกาะดำ ต่อไปหั่นผักนะคะ ใบชะพลูหั่นอย่าละเอียดมากนะคะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย เวลาใส่ลงไปในแกงจะได้เห็นเป็นชิ้นค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ หั่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยชะอมนะคะ เราจะใส่ผักทั้งหมด 3 ชนิด เมื่อเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มตำน้ำพริกกันค่ะ น้ำพริกของเรานะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำพอหยาบ ใส่พริกแห้ง พริกขี้หนูแห้งนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปแล้วก็ตำค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมกระเทียม น้ำพริกของเราไม่มีเครื่องอะไรมากมายนะคะ มีแค่พริกแห้งหอมกระเทียมกะปิ แต่บางคนก็อาจจะใส่ปลาร้าแทนกะปินะคะ แต่ว่านิสาเลือกใส่กะปิค่ะ น้ำพริกเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มลงมือปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกง ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลาง มิฉะนั้นเครื่องแกงจะไหม้ หลังจากที่พริกแกงของเราหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ สงสัยกระทะจะเล็กไปนิสาขอเปลี่ยนหม้อนะคะ ขอใช้หม้อใหญ่ขึ้นหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ขนุนใส่ผักลงไปก็จะล้น ผัดพริกแกงกับซี่โครงหมูให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมพอประมาณนะคะ เติมน้ำแล้วก็เคี่ยวไปประมาณ 20 นาทีค่ะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ คุมไฟไว้ที่ระดับกลางเคี่ยวให้เปื่อยค่ะ สีสันน่าทานเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ขนุนลงไป ขนุนที่เราเตรียมแช่น้ำไว้ขาวเลยค่ะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือกับน้ำส้ม ขาวน่าทานเลยค่ะ หลังจากใส่ขนุนแล้วนะคะ เราเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้ทั้งเนื้อขนุนและก็ ซี่โครงหมูนะคะ เขาเปื่อยไปพร้อมๆกัน อย่าลืมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ระดับกลางค่ะ หลังจากที่เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำแกงก็จะงวดไป ใส่มะเขือส้มเลยค่ะ หลังจากใส่มะเขือส้มแล้วเราเติมน้ำลงไปได้นะคะ แต่อย่าเติมมากนะคะ แกงขนุนจะเป็นแกงที่น้ำไม่เยอะนะคะ หรือถ้าใครชอบเยอะจะใส่น้ำเพิ่มก็ได้ค่ะ มะเขือส้มเนี่ยเวลาใส่ลงไปเขาจะให้ความเปรี้ยวออกมาในน้ำแกงนะคะ หลังจากเดือดเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันค่ะ นิสาก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ 1 ช้อนโต๊ะ กลิ่นหอมค่ะ อย่างเงี้ยถ้าเราทำในช่วงเทศกาลนะคะ รับรองว่าญาติพี่น้องมารุมในครัวกันเลยค่ะ หิวข้าวค่ะ อยากทานข้าวด้วย ตามด้วยนะคะ น้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลานะคะ อีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ประเดี๋ยวจะเค็มเกินไป จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยผงนัวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสกันค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ กำลังดี เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ผักกันค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาติได้ที่แล้ว ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักที่เตรียมไว้ทั้ง3ชนิดนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากใส่ผักลงไปแล้วกดให้จมลงไปในน้ำแกงนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เตรียมพร้อมสำหรับเสิร์ฟ ทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็พริกนะคะ พริกหนุ่มหรือว่าอาหารทางเหนือ รับรองได้ค่ะว่าอร่อยแน่ๆ สงกรานต์นี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ